มึงโดนกูล้วงแน่พวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูเติร์ด
Farewell.
เรียบร้อยสตอมตาย
สวย
โอ้ย
This will be nice.
โอ้ยโดนหลับโดนหลับ
さようなら。
เอาโดนอันตีตัวเองโดนอันตีเพื่อนด้วยไอ้สัตว์
กูโยนกู
ไม่ได้
โยน
ไปตกไปตรงฝั่ง
กูเดินผิดฝั่งไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่
กูงงว่าเดินไปไหน
ไอ้เหี้ย
Out of sight.
โอ้โอ้
จบ
โอ้ย psylocke เกือบแล้ว
โคตรจบ
Their team's capture progress has passed the halfway point. I don't step aside.
เรียบร้อย
สวยครับสวยครับ มันแดกไปโยนแล้วรอบเนี้ย
ยังไม่แม่งไปตายแล้วไอ้สัตว์โอ้โหแม่งเอาเพื่อนตัวเองไปตายด้วยไอ้สัตว์ดูดิ
ไอ้เหี้ยเอาหมดเลยเหี้ย สันจะทิ้งกูสันจะทิ้งฉลามน้อยๆสัน
โอ้ยสัตว์
You'll have to keep fighting until we have a winner. Control C.
ไอ้ยี่นี่แม่งยิงอย่างเดียวเลย เวทได้สัตว์
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
เออ control ล้อต้อง contest ต้อง contest ต้อง contest ต้อง contest
ไม่ได้ไม่ได้
The enemy has arrived. Take a nap.
Looks like the mission area is yours to capture now.
โอ้ หนักหนักหนัก
โอ้ no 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 อย่า
Mission area! Who needs healing?
ไม่เดี๋ยวพวกมึงจะได้ทุกคน
Please be helpful.
โอ้ยเป็นไงละมึงเจอกู ไอ้หน้าปี
ใครวะ
ต้องสีไฟ
ขออีกทีหนึ่ง
ขอพักเสียงอีกทีหนึง
เอ้ย
โอ้ติดขอบ
เอ้ยหลบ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  หลบไงนะ
ใครวะ สวัสดีครับ
มาริโอคืออะไร ไอสัตว์เอ้ยแม่งมีโลกิอันอมตะไอสัตว์
I like the cold.
เออโดนขังไอ้ไม่ใช่ดรสเต็กโดนขัง
เออเออกวนตีเลยละกัน
เรียบร้อย เราไม่โคตรโหดอ่ะ
ถูก
เราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว มึงโดนกูล้วงแน่พวกมึงอ่ะ
แช่แข็งมิดเฮ้ยได้ฮิวจากไหนวะ เฮ้ยยี่เรื่องมึงเต็มเลยเหรอวะแมกนิโต้มึงได้อะไรมาวะ
โอ๊ยจะตายอยู่แล้วโอ้โหนิดเดียวเองไม่มีชิปไอสัตว์ ถ้ามันไม่มีชิปมันได้อยู่แล้ว
โอ้ทำไมมันตีมันถึงเวอร์จังเลยวะ
เรียบร้อยโดนกูแดกไปดิไอสัตว์เก่งมากมั้ง แตงดิโต้ก็ตายไปดิ
หมอเปิดด็อกเตอร์ เปิดด็อกเตอร์เลย
บอร์ดด็อกเตอร์คืออะไร
หมอเปิดประตูตานเอ้าตั้งกดจะเปิดประตูตั้งนานแล้วก็ไม่เปิดเป็นที่อะไรตัดคุยกูยืนรอไปดิ ทำไปทำที่อะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงเพิ่ง โอเคกูโดนถุยออกแมปอีก
โอ้โห มันได้กิโลติแม่งไอ้โลติอะไรโลกิแม่ง ไอ้เหี้ยลิ้นพันได้ละโลติ
แต่ละคนแต่ละคน
Friends, gather around.
เวลาไทยรอ เอ้ยวันด้าวันด้าสิ
ตาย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 ไหวอยู่ไหวอยู่ เรียบร้อย เราแม่งวินาทีสุดท้ายว่ะ
มาไหวเฮีย
เราแม่งวินาที
ตายกันแล้วไงพวกไม่ได้เกิดไอ้เฮีย
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
กูดักหน้าบ่อเย่ เกือบ
เกือบเลยไอ้ห่าเอ้ยเกือบแพ้แล้ว
The battle starts in 5.
ด่านนี้แหละด่านนี้แหละด่านของกูนี่เป็นไงไม่รู้พูดไปก่อน
มา
All you need to do is capture the mission area.
กูพูดไปก่อน
Got it?
โอ้ยเสียงหล่อนยังอะ
เฮ้ยกูร้อน
อ้าวแปลก
มึงเลย
แปลกด่านของมึง
ด่านของกูแตกเลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด
To capture now. The mission area.
ครั้งนี้แหละของจริง
เฮ้ยไอ้เฮียนี่ไม่ใช่ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่
ตายไปดิ
To be helpful. Control lost. Out of sight.
เฮ้ยแต่เรายังชนะไฟอยู่ดีว่ะ
เราแม่งไม่ธรรมดา กูจะตายสัตว์
Now I might survive this. Out of sight. Step aside.
I am ready to put on a show.
ตามสายมันอันตีอยู่นะเพื่อน
โหมันน่าติดกี่ตัวปะเนี่ย
ปล่อยปล่อยอย่าพึ่งก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ฟันนี้ต้องปล่อยฟันนี้ต้องปล่อย
เอาอะไรล่ะ
Keep going. That's three.
ฮะไม่ธรรมดา เป็นไง
สวย
เป็นไงปะโถเอ้ย กูด่านนี้มันด่านกู <laughs> เมื่อกี้ยังตกกันเลยไอ้เหี้ย
Farewell.
Together to victory!
โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
บัฟ damage buff damage buff damage
ตาย โอ้ยโอ้ยตอมตอมตอม
โอ้โหโดนดูด อ้าวแล้วทำไมมีกูโดนดูดอยู่คนเดียว
คนเดียว กูหนีออกมาได้
นึกว่าจะไปด้วยกัน
Bad for you.
เออดิเนียน
You'll have to keep fighting until we have a winner.
โอ้ยจะเจ็บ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 พี่เจ็บพี่เจ็บมาก
We are undefeatable.
GG
ไอ้แล้วชนะว่ะเฮีย
เหี้ยบอกแล้วด่านนี้มันด่านเราเว้ย
มา
ด่านนี้มันด่านเรา
เหลือเชื่อ
GG ว่ะโอ้ ไม่ธรรมดา
Epic victory. Big win.
โอ้ นี่แหละครับบอกแล้วด่านกูเอง เรียบร้อย MVP 33 kill
เดือดว่ะเดือดเดือดเดือดตอนนี้
เดือดจริงเดือดจริง